เราใช้ชื่อ Car Butler เพราะว่าเราต้องการให้ลูกค้าได้รับการบริการเหมือน butler ตามโรงแรมนะครับ ซึ่งจะได้รับการดูแลเป็นเหมือนพ่อบ้านส่วนตัว แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการดูแลและให้คำปรึกษาในเรื่องของรถยนต์มือสองนะครับผม Car Butler เปิดมาแล้วทั้งหมด สาม ปีครับผม แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยมีมีประสบการณ์ทำงานเกี่ยวกับรถยนต์มาประมาณ สิบ กว่าปีนะครับ เริ่มตั้งแต่เป็นเซลล์ขายรถก่อนเลยนะฮะ และก็มาเปิดเต็นท์รถมือสองขนาดเล็กนะครับ และก็มาสร้างโชว์รูมขนาดเล็กสำหรับรถมือสองมีศูนย์บริการซ่อมในตัวเลยฮะตอนนั้น แต่พอทำมาสักระยะเนี่ยฮะเราเริ่มเห็นปัญหาต่างๆของรถมือสองแล้วก็การขายรถมือสองในรูปแบบต่างๆ เราก็เลยนำมาปรับปรุงและยกระดับการให้บริการของรถมือสองในแบบของ Car Butler นะครับผม เป้าหมายของ Car Butler นะครับ จุดมุ่งหมายสูงสุดของ Car Butler คือ การนำส่งรถและบริการที่ดีให้กับลูกค้านะครับผม โดยที่มีความตรงไปตรงมาซื่อสัตย์และยุติธรรมกับลูกค้าที่สุดนะครับผมทำธุรกิจอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจและตรงไปตรงมานะครับผม คอนเซปต์เราชัดเจนเลยครับ Your Trust Advisor.